โอ้ยน่ากินมากกินอะไรกันนะฉันขอกินบ้างสิโอ้ยน่ากินจังเลยอ่ะ อร่อยอ่ะ อร่อยนี่ซื้อร้านไหนก็หรอ
หน้าบริษัทครับ
เหรออุ้ยงั้นใกล้ๆเลยสิ อร่อยอ่ะ โอ้ยดีงาม
ใช่ค่ะ ร้านเนี้ยอร่อยแต่รอคิวนานมากเลย ราคาก็ไม่แรง
ต้องรอนานเลยเหรองั้น ขนมพวกเนี้ยพี่ขอก่อนแล้วกันพวกเธอสองคนนะยังเด็กอยู่ไปยืนต่อแถวรอก็ไม่เป็นไรหรอกเนอะนะเข้าใจนะ อร่อย
แบบนี้ก็ได้เหรอวะ
ช่างมันเถอะอย่าไปมีเรื่องกับเขาเลยแก
แต่กูยังไม่ได้กินสักคำเลยนะเว้ย ต่อคิวแม่งก็นาน
เออน่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้กูพาไปซื้อใหม่วันนี้กินอะไรไปก่อนก็ได้หิวจะตายแล้ว
เฮ้ยเซ็งว่ะ
สองคนจะไปไหนกันจ๊ะ
จะไปซื้อขนมร้านเมื่อวานนะคะพี่ตุ๊กตาฝากซื้อด้วยไหมคะ
ไม่เอาหรอกรีบไปรีบกลับแล้วกันนะ โอ้ยมีแต่ขนมน่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะ อร่อยอ่ะ ชอบอ่ะ
เฮ้ยป้าทำไมทำงี้วะ
เฮ้ยบาสแกก็ใจเย็นดิ
ใจเย็นอะไรอีกวะมึงก็ดูเองดิตอนเราไปซื้อบอกไม่เอาไม่กิน แม้ตอนนี้มันเนียนแดกเฉยเลย
มันจะมากไปแล้วนะแค่ขอชิมนิดเดียวมันจะอะไรกันแล้วกันหนา
โอ้ชิมเหรอครับชิมจนอิ่มแล้วมั้งอย่างนี้ก็ไม่เรียกว่าชิมแล้วครับ
อุ้ย เดี๋ยวกี้วะ
บาสใจเย็นเดี๋ยวกูเอง พี่ตุ๊กตาคะ คือพี่ต้องรู้จักเกรงใจก่อนนะคะ คือพี่มาขอชิมนิดๆหน่อยๆอ่ะพวกหนูไม่ว่าหรอกค่ะแต่เนี่ยพี่เล่นกินจนหมดอ่ะจนไม่เหลือไว้ให้พวกหนูอ่ะมันเกินไปไหมคะ
จริง เงินแม่งไม่ออกสักบาท
พวกแกหุบปากไปเลยขนมแค่นี้ฉันไม่กินก็ได้กินให้เสียปาก ช่วยช่วยช่วย
กูบอกแล้ว ยังไงป้าก็ต้องมาเนียนกินของพวกเรา
แต่มึงเล่นเอาขนมหมดอายุไปให้ป้าเขาขนาดนั้นจะไม่เป็นไรหรอวะ
ทำไมอะสะใจจะตายคนแบบนี้สมควรแหละ
แม่งกินอะไรมาวะเหม็นชิบหายโห